ถ้าใครมาเจอคลิปนี้ครับในวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะครับหรือหลังจากวันนี้ไปนะครับนี่คือ message ที่ส่งถึงคุณครับเพราะว่า หนึ่ง ปีมี หนึ่ง ครั้งนะครับพลังงาน สิบเอ็ด สิบเอ็ด เนี่ยเป็น Master Number นะครับเป็นตัวเลขแห่งการเริ่มต้น เป็นตัวเลขแห่งการได้ได้มีอะไรดีๆ มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเนี่ยเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณลองมาดูสัญญาณนะครับว่ามีอะไรบ้างครับสำหรับคุณหลังจากที่คุณมาเจอคลิปนี้ ให้คุณพิมพ์น้อมรับเปิดรับพลังงานดีๆครับ Sword of Light ครับ นี่คือความชัดเจนบางอย่าง Divine Protection ครับ Cord Cut Breakthrough Energy มันเหมือนกับว่า สิบเอ็ด สิบเอ็ด เนี่ย บางคนเนี่ยมันคือ มันคือเส้นทางใหม่สำหรับบางคนที่ใครที่กำลังเจอความทุกข์ ใครที่กำลังเจอปัญหาหรืออะไรบางอย่างก็ตาม สำหรับบางคน สิบเอ็ด สิบเอ็ด เนี่ยมันคือ การชิปพลังงานเปลี่ยนแปลงพลังงานการตัดขาดจากสิ่งที่มันไม่ดี สิ่งที่มันไม่ใช่ สิ่งที่มันไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น มันอาจจะเป็นอะไรก็ตามนะครับ ที่มันทำให้ชีวิตของคุณไม่ดีขึ้นนะครับ มันกำลังจะออกไป Divine Protection คือการได้รับการ protect ได้รับการคุ้มครอง ได้รับการดูแล ได้รับการปกป้องจากพลังงานของ Divine Divine คืออะไร Divine คือพลังงานของความศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับ และเหมือนว่าสำหรับบางคนมันอาจจะเป็นทิศทางการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญสำหรับบางคนก็ได้ มันเหมือนกับว่าโอเค พอ energy มันผ่านไป พลังงานมันผ่านไปอะครับ มันเหมือนกับว่าคุณเห็นทิศทางนะครับของชีวิตของตัวคุณมากขึ้นก็ได้ ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าเนี่ยคือโอกาสสัญญาณของการ ทำอะไรบางอย่างเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นนะครับ จากดีอยู่แล้วดีขึ้น จากที่มัน เหมือนเดิมเปลี่ยนแล้วดีขึ้นอะไรแบบเนี้ยนะครับ ขอดูหน่อยนะครับว่า สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับ หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะครับ พลังงานอะไรที่ส่งถึงคุณ ได้เริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างสิ่งที่ดี Emerald Tablet Activation Cosmic Ordering Divine Alchemy Conscious Manifesting คุณ เหมือนคุณ ต้องบอกว่ายังไงดี มันไพ่ใบนี้คือพลังงานของ มรกตเนาะ พลังงานของจักรที่สี่ พลังงานของความรักหรือ Cosmic Energy Cosmic Ordering นั่นแสดงว่าคุณกำลังจะได้รับอะไรบางอย่างที่มันเป็นสิ่งที่ล้ำค่า เป็นอะไรก็ได้ที่มันเป็นสิ่งที่ล้ำค่าแล้วคุณได้รับ คุณรู้สึกชื่นชม คุณรู้สึกยินดี คุณรู้สึก fulfill คุณรู้สึกมีความสุข คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณ manifest ไว้ คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณไปขอมา ผมต้องบอกว่าการขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะ มันก็คือการ manifest นั่นแหละ ถ้าเอาตามหลักตามความเป็นจริงแล้ว มันคือการที่คุณไปขอหรือไปบอกในรายละเอียดในสิ่งที่คุณอยากจะได้ ถ้าคุณลองดูดีๆ มันก็คือ manifest นั่นเอง ดังนั้น คุณขอไปได้เลยนะครับ กับ จักรวาลหรือขอกับตัวเอง คุณคือความศักดิ์สิทธิ์ของตัวคุณเองอยู่แล้ว คุณมีเขาเรียกว่า alchemy ครับ คือเวทมนต์นะครับ การเล่นแร่แปรธาตุอะไรต่างๆ Conscious Manifest เนี่ย Conscious คือจิตใต้สำนึกของคุณกำลังดึงดูดบางสิ่งบางอย่างเข้ามา นั่นแสดงว่ามันมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นหลังจากนี้แน่นอนนะครับ คุณมาเจอเนี่ยก็คือโชคดีแล้ว เนี่ยครับ Third Eye Activation ขึ้นมาอีก Brow Chakra Inner Vision แล้วก็ Clear Seeing มันเหมือนกับว่าทิศทางชีวิตของคุณกำลังจะดีขึ้นจริงๆ มันเหมือนกับว่า อย่างที่ผมบอกไปว่าตอนแรกในไพ่เนี่ยมันคือการตัดขาดสิ่งที่มันไม่ไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นอะ และประตูบานใหม่โอกาสหรือเซนส์บางอย่างสัญชาตญาณของคุณกำลังพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นก็ได้ นะครับ มันมีเขาเรียกว่าการได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากจะใช้หรือได้ในสิ่งที่คุณเคยเขียนเคยขอนะครับกับตัวเองกับจักรวาลไปนั่นเองคุณกำลังจะได้รับ สิ่งสิ่งนั้นได้ใช้ชีวิตในแบบนั้นได้เป็น being ครับตัวตนของคุณในแบบแบบนั้นจริงๆคุณอยากจะเป็นคนรวยคุณได้ใช้คุณอยากจะเป็นคนโชคดีคุณได้เป็นคุณอยากจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จคุณได้เป็นคุณอยากจะเป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงคุณได้เป็นคุณอยากจะเป็นใครคุณได้เป็นหมดเลยจากตัวคุณเองนะครับก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ